ครับ นี่เป็น อ่า เอฟ ซี หลายคนบอกว่าอยากดูช่วงล่างที่เป็นสปริงจิมมินี่นะครับ ว่าทางเราวางเป็นยังไงนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่เป็นช่วงล่างที่ทางเราวางนะครับ งานตัวนี้จะเป็นงานตัดสำเร็จนะครับมานะครับ แล้วก็เบาสปริงตัวนี้แปลงนะครับ แปลงนะครับ ไม่ไม่ได้ซื้อสำเร็จนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ โช้คก็จะอยู่ตรงนี้ ตัวนี้ยังเรายังใช้หัวโช้คเดิมนะครับ กันเซตัวนี้ drop ลงมานะครับ เพราะว่าเครื่องยนต์มันติดอ่างนะครับ แต่ถ้าเป็นถ้าเป็นเครื่องยนต์ธรรมดานะครับ เครื่องยนต์พันสามเราจะยกฝั่งโน้นขึ้นนะครับ รถแต่ละรุ่นทำไม่เหมือนกันนะครับ ในการทำช่วงล่างไม่เหมือนกันนะครับ อย่าคิดว่ารถแต่ละคันจะทำเหมือนกันนะครับ แล้วแต่หน้างานนะครับ ทางทางเรานี่ก็แปลงไปตามสภาพหน้างานนะครับ บางทีก็ยกขึ้นบางทีก็ยกลงแล้วแต่เครื่องยนต์นะครับดูด้านหลังนะครับนะครับ ด้านหลัง ด้านหลังสเต็ปของเราสปริงจะอยู่ในท่านี้นะครับ สปริงสปริงนี้เราจะไม่ได้ใช้เบ้าเดิมนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนโช้คด้านหลังนะครับ ตัวบนนะครับ ดูลึกๆนะครับ เราก็ยังใช้หัวโช้คเดิมนะครับ ไม่ได้ดัดแปลงอะไรมากมายนะครับ เราจะแปลงส่วนที่เข้ามาเพิ่มใหม่นะครับ นี่ครับ หัวโช้คด้านล่าง ระยะโช้คยาว ยี่สิบสอง นะครับ ใส่ได้สบายนะครับ นี่คือช่วงล่างจิมมินี่นะครับ